สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง ReNew อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปการรีวิวครับตัว Samsung Galaxy S10 Plus ในปี 2022 นี้ว่ามีอะไรที่เขายังน่าใช้บ้าง มีอะไรที่ไม่น่าใช้บ้างนะครับ ซึ่งหลายๆ คนขอเข้ามาในคลิปของตัว Note 10 Plus นั่นเองว่า เฮ้ย พี่งั้นผมขอตัว S10 Plus หน่อยได้ไหม ยังน่าใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัว S10 Plus ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เขาเปิดตัวมาในปี 2019 ซึ่งผ่านมาแล้วประมาณ 3 ปี หน้าจอแบบ Dynamic AMOLED แบบรองรับ HDR10 Plus 6.4 นิ้วนั่นเอง มีความละเอียดอยู่ที่ 2K กระจกเป็น Gorilla Glass 6 นะ แล้วก็มี Always On Display ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาในเวอร์ชัน Android 9.0 เป็น Pie ปัจจุบันก็คือเป็น Android 12 แล้ว ซึ่งตันอยู่แค่ Android 12 เท่านั้นเอง CPU ครับ ตัวนี้จะเป็น Exynos 9820 ตัวนี้จะให้ ROM มา 128 กิกครับ RAM จะอยู่ที่ 8 กิกนะ หน่วยความจำเขาจะเป็น UFS 2.1 ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่ง กล้องของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้าน f 1.5 แล้วก็เลนส์ telephoto แบบคูณ 2 นะครับ เป็น 12 ล้าน f 2.4 เลนส์ ultra wide 16 ล้าน f 2.2 อ่ะวิดีโอกล้องหลังที่ 4K 60 เฟรม แต่จะไม่มีการสั่น ES จะมีการสั่น ES ใน 4K 30 กล้องหน้าจะเป็น Dual แบบ 2 กล้องก็คือเป็นกล้อง 10 ล้าน f 1.9 แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็น Depth Sensor 8 ล้าน f 2.2 อัดวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ 4K 60 เฟรม โอ้โห ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ Bluetooth 5.0 พอร์ต USB Type C ครับ เป็น 3.1 ยังมี Fingerprint แบบสแกนใต้จอด้วยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา 4,100 มิลลิแอมเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อด้อยละกันนะครับ ในแต่ละข้อว่าตัว S10 Plus ตัวนี้ยังมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างนะครับ ข้อแรก S10 Plus ตัวนี้ครับ หน้าจอยังสวยๆอยู่เลย ไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นโซเชียลหรือว่าคุณจะเอาไปดูหนัง คุณอย่าลืมนะว่าจอของ Samsung เนี่ย แล้วยิ่งเป็นแบบตัวท็อปด้วยนะครับเนี่ยจอของเขานี่สวยใสสีสันนี่คือโดดเด้งมากๆ แล้วก็รองรับ HDR10 ด้วยนะครับ เวลาคุณจะเล่นเกมดูหนังเนี่ยสีสันการแสดงผลค่อนข้างที่จะโอ้โหสดมากๆเลย คือผมถือว่าใน rate ราคาเนี้ยที่เป็นมือ2เนี่ยถ้าเทียบกับมือถือท้องตลาดในยุคปัจจุบันที่มันมีราคาที่แพงขึ้นสเปคน้อยลงเนี่ยเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆในเรื่องของการดูหนัง เรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการเสพภาพต่างๆนานา แล้วเรื่องของตัวติ่งเรียกว่าติ่งได้ไหมเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆ Dynamic Island ก็จะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นเหมือนเกาะนะที่มันเป็นกล้อง 2 ตัวไม่ได้มีเซนเซอร์อะไรแต่อย่างใดนะครับปัจจุบันก็จะเป็นแบบรูจุดจุดตรงกลางแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขีดตรงนี้เป็น Dual กล้องหน้านะครับซึ่งมาก่อน iPhone 14 Series อีกนะครับมาก่อน Dynamic Island อีก แต่ว่าอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะยืดหดขยายได้ แล้วก็เขาก็คงที่จะไม่ทำอัปเดตเฟิร์มแวร์ใส่มาให้แล้วนะครับ เพราะว่ามันตันแล้วเนาะ2ครับ ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือใต้จอมาให้ด้วยซึ่งเป็นสแกนลายนิ้วมือใต้จอแบบ Ultrasonic Motor นั่นเองนะครับที่อยู่ใต้จอ ถามว่าสแกนนิ้วได้ดีไหม เอาจริงๆนะ ผมบอกเลยนะว่ามันก็ไม่ได้สแกนได้รวดเร็วมากนัก แล้วก็อาจจะมีหลุดบ้างหมายถึงว่าเวลาเราแตะอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่แตะแล้วมันจะสแกนได้ทันที บางทีก็ไม่ติดบ้าง ถ้ามือมันมือแห้งมือลอกอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ติดเหมือนกัน แน่นอนด้วยที่โหเขาออกมา 3 ปีแล้วแล้วราคาณปัจจุบันที่เป็นมือ2เนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆ ที่มีสแกนนิ้วใต้จอมาให้เนาะตรงนี้ 3 ครับเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะว่าตบตายหลายตัวครับในยุคปัจจุบันที่ผมบอกเลยไม่มีกล้องตัวไหนให้มาครบขนาดนี้ อันนี้คือให้มาทุกระยะเลยนะครับแล้วก็คุณภาพของกล้องเขาแม้กระทั่งเลนส์ ultra wide เลนส์หลักเลนส์อะไรต่างๆนานาเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของการถ่ายภาพสีสันสดใสมากๆเลยคือ Samsung เขาจะเก่งเรื่องของการ Optimize scene ในการถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับเรื่องของการถ่ายรูปอาหารถ่ายรูปบุคคลถ่ายรูปวิวเนี่ยโอ้โหดันเรื่องของสีสันเรื่องของ contrast เรื่องของความสว่างขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะถ้าเทียบกับมือถือในยุคปัจจุบันผมบอกเลยโหดนะถึงแม้ว่าตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวกล้องที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่ก็ตามแต่ว่าข้อดีของเซ็นเซอร์ที่เล็กเนี่ยมันเข้าใกล้วัตถุได้ค่อนข้างใกล้พอสมควรเวลาเราถ่าย close up อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่มันถ่ายค่อนข้างง่ายไม่ต้องกลัวว่ามันจะโฟกัสเข้าไหมไม่เข้าอะไรคือมันเข้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยอาจจะสู้มือถือในยุคปัจจุบันไม่ได้นะครับก็จะต้องใช้ตัว Night Mode เนี่ยเข้ามา slow speed shutter อาจจะนานหน่อยเมื่อเทียบกับมือถือยุคปัจจุบันที่พอเซ็นเซอร์ใหญ่มันก็ไม่ต้อง slow speed shutter นานมากตัวนี้เขาก็สามารถที่จะมีโอกาสได้ภาพเหมือนกันด้วยที่เขามีซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างที่จะเทพมาในยุคสมัยนั้นแล้วนะมันก็ยังทันสมัยมาจนถึงทุกวันนี้อยู่นะครับวิดีโอครับผมบอกเลยเทพสุดแล้วนะครับขนาดรุ่นใหม่ๆที่ราคาแพงกว่านี้ยังไม่ได้เลยเนี่ยคุณคิดดูนะได้ถึง 4K 60 เฟรมทั้งกล้องเลนส์หลักนะแล้วกล้องหลังนะครับแล้วก็กล้องหน้าก็ได้ 4K 60 เฟรมแถมกล้องหลังเนี่ยตัวเลนส์ Ultra Wide เนาะมันก็จะ fix แล้วก็ล็อกอยู่ที่ 4K 30 เฟรมเท่านั้นแล้วก็เรื่องของการกันสั่นแบบ ES จะทำงานใน 4K 30 เฟรมเท่านั้นตัวนี้นะแล้วก็เรื่องของวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ได้ถึง 4K 60 เลยนะพอเราถ่ายที่ 4K 30 เฟรมครับกล้องหน้าตัวนี้มี auto focus ด้วยนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะนี่คือกล้องหน้าครับในความละเอียดที่ 4K 30 เฟรมเดี๋ยวผมจะสลับปุ๊บเห็นไหมหน้าเบลอกลับมาตาชัด โห โอ้โห มันโหดมากเลยนะ เอาจริงๆ อดีตเรือธงอ่ะ แล้วแบบตอนนี้นะคะ ปัจจุบันมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะ พูดถึงมือสองนะ น่าซื้อมาใช้เหมือนกันนะ เอาจริงๆ แล้วก็ดูความเล็กบางเบาของเขาครับ ด้วยที่แบบกล้องไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้หนักมาก แล้วก็แบตเตอรี่ไม่ได้เยอะนะครับ ตัวดีไซน์เครื่องค่อนข้างบาง แล้วก็หน้าจอ 6.4 นิ้วก็ไม่ได้เล็กไป ไม่ได้ใหญ่ไป ขนาดพกพากำลังดีอ่ะเนี่ย ถือมือเดียวสบายๆ แหม อันนี้ประทับใจจริงนะ คือวิดีโอผมบอกเลยนะ ไม่มีตัวไหนสู้ตัวนี้ได้แล้ว คือพูดตามตรงเลยนะ ถ้าซื้อไปใช้ถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ในงบที่แบบประหยัดมากๆ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่คุ้มค่าแล้วก็น่าจับต้องมากๆเลย พอเชื่อมต่อตัวนี้เป็น USB Type C 3.1 ซึ่งหลายๆคนจะชอบเขาเรียกว่า stream เกมบนมือถือ หรือว่าต่อ Capture Card ต่ออะไรก็ว่าไปเพื่อเข้าคอมอยาก stream อยากอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้สามารถทำได้นะครับด้วยที่ USB เขาเป็นแบบ 3.1 นะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ รุ่นที่เป็น Mid Range หรือว่าไม่ใช่รุ่นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแค่ 2.0 นะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถที่จะรองรับเรื่องของการเชื่อมต่อ stream ขึ้นจอได้ เป็นตัวสุดท้ายที่ยังมีพอร์ต 3.5 มิลมาให้ ซึ่งโอ้โห อันนี้เป็นพอร์ตของสวรรค์ของหลายๆคนนะ ที่บางคนทำคอนเทนต์ใช่อัดวิดีโอ หรือว่าแม้กระทั่งการถ่ายไลฟ์สดขายของก็ตาม มีช่องเสียบไมค์อันหนึ่ง มีช่องเสียบ Type C เอาไว้เสียบชาร์จอันหนึ่ง ชาร์จไปด้วย เสียบไมค์ไปด้วย ไม่ต้องผ่าน dongle ไม่ต้องผ่านอะไรให้มันยุ่งยากมากความ มีแยกมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยในการทำงานอะไรได้ค่อนข้างดี และเป็นรุ่นสุดท้ายนะของ Samsung ที่ยังมี 3.5 มิลมาให้อยู่ในการต่อไมค์ต่อหูฟังต่ออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ถือว่าแจ่มมากๆเลย มี reverse charge แน่นอนขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อปครับ คุณสามารถที่จะชาร์จนาฬิกาชาร์จหูฟังอะไรก็ตามที่รองรับ wireless charge หรือคุณจะแบ่งพลังงานของคุณเนี่ยให้กับเพื่อนคุณแฟนคุณก็ได้สามารถที่จะทาบด้านหลังได้เลย ตรงนี้ก็สามารถที่ reverse charge ให้ได้อยู่ที่ 4.5 วัตต์ ก็ถือว่าพอถูถ่ายพอที่จะแก้ขัดพอที่จะช่วยเหลือใครหลายๆคนได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยในราคานี้ไม่มีตัวไหนมีให้แน่นอนนะครับสำหรับ reverse charge ตัวนี้ และไม่ใช่แค่ reverse charge ไง ถ้าเขามี reverse charge แสดงว่าเขาก็ต้องมีรองรับ wireless charge เช่นเดียวกันสบายๆนะใน rate ราคามือ 2 ตอนนี้คุณก็ลองไปสืบเอาว่ามันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าผมพูดไปอ่ะเดี๋ยวราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงมันก็ไม่ตรงกับที่ผมพูดอีกนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดแบบออกไปแล้วมาดูอีกทีผ่านไป 2-3 เดือนอย่างเงี้ยมันก็ราคาอาจจะไม่เท่ากับที่ผมพูดผมก็เลยขอไม่บอกราคาแล้วกันแล้วคุณก็ลองไปดูเอาว่าเฮ้ยในราคาณปัจจุบันที่คุณดูคุ้มค่าไหมในตลาดมือ 2 ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คุณก็ลองไปดูเอาละกันนะครับเคยมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 ทำไมผมต้องใช้คำว่าเคยมี นั่นก็เป็นเพราะว่ามันผ่านมา 3 ปีแล้ว เรื่องของซีลยางเรื่องของกาวภายในอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะเสื่อมไปแล้วไงมันอาจจะกันน้ำอะไรได้ไม่ค่อยดีเท่าเดิมแล้วไงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากให้ไปลุยน้ำคือเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขามีแล้วเราจะสามารถลุยได้เต็มที่แล้วยิ่งออกมา 3 ปีแล้วอ่ะคุณก็ลองคิดดูแล้วกันก็อยากให้ใช้กันแบบระมัดระวังแล้วกันแต่ก็แน่นอนล่ะด้วยที่เขาเคยมีอาจจะเสื่อมแต่ก็ยังมีกาวมีซีลยางอยู่ข้างในกรณีที่เราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรือลุยน้ำหรือฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังอุ่นใจได้ 9 ครับ ROM และแรมตัวนี้ให้มาเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นจนถึงปัจจุบันไม่ได้น้อยครับ ทุกวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปกติเลยเหมือนของยุคมือถือปัจจุบันที่แรมควรจะต้องมี นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะใช้เรื่องของ multitask แอปต่างๆนานาเรื่องของการเล่น Facebook เล่นอะไรที่มันกินแรมเยอะได้สบายๆโอ้คุณคิดดูนะว่ามันเป็นรุ่นท็อปเมื่อ 3 ปีก่อนแล้วมันก็ทันสมัยมาถึงในยุคปัจจุบันนี้ ROM ก็ให้มา 128 กิกก็ไม่ได้น้อยนะ และยังสามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีก ตรงเนี้ยสบายๆเลยใน rate ราคาที่แบบโหแม่งโคตรคุ้มอะนะถ้าใช้ในยุคปัจจุบันนี้ แล้วก็จุดเด่นที่ 10 ครับ ยังมีความลื่นไหลเร็วอยู่นะในเรื่องของชิป CPU เขาไม่ว่าคุณจะเล่นเรื่องของโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนานาปัดติ๊กตรง TikTok คือสบายๆครับ แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็ยังสามารถปรับกราฟิกได้ค่อนข้างสูงอยู่ อาจจะไม่ได้สูงสุด แต่ว่าก็ถือว่าสูงนะถ้าเทียบกับมือถือในยุคปัจจุบันตรงเนี้ยผมมองว่าเล่นได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเกมหนักๆจริงๆเนี่ยแน่นอนในเรื่องของที่เขาเป็นชิป Exynos ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของความร้อนเรื่องของการแกว่งของ frame rate ต่างๆนานาตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ว่าเล่นได้แต่ไม่ได้เป็นมือถือที่เน้นเล่นเกมจ๋าขนาดนั้นเป็นเน้นมือถือในการใช้งานไลฟ์สไตล์ทั่วไปมากกว่า แต่ว่าแค่เนี้ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยคุณลองไปหาดูก็ได้นะ ใน rate ราคาประมาณเนี้ยมันมีแหละนะมือถือที่เน้นเล่นเกมโดยเฉพาะที่แบบให้ CPU มาค่อนข้างโอเคกว่านี้ แต่คุณก็จะไม่ได้เรื่องจอเรื่องเทคโนโลยีกล้องเรื่องอะไรต่างๆนานาที่ตัวเนี้ยให้มาเนี่ยค่อนข้างครบครัน 11 ครับอะไรยังหาได้อยู่ตามศูนย์ก็ยังมีอยู่
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเรื่องเมมบอร์ดเรื่องจอเรื่องอะไรก็ยังมีอยู่ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ถ้าคุณซื้อมาในราคาปัจจุบันเนี่ยที่มือ 2 มันก็ไม่ได้แพงมาก แล้วคุณจะเอาไปซ่อม ผมมองว่าไม่คุ้ม เพราะว่าราคาอะไหล่เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงกว่าราคาค่าตัวที่เราซื้อมาอีกนะครับตรงนี้ก็ถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณจะเอาไปซ่อม หรือว่าคุณซื้อมาสภาพไม่โอเค แล้วจะเอาไปซ่อมคุณลองคิดคำนวณดีๆนะมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่ากันมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหาได้แหละสบายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเว็บ Samsung เอง หรือว่าในออนไลน์ต่างๆนานาถ้าคุณอยากจะซื้อมาเปลี่ยนเองอะไรก็มันก็มีอยู่ยังมีอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขาอุปกรณ์เสริมก็ยังหาได้แต่หายากและเคสเนี่ยหายากแล้วก็ฟิล์มก็อาจจะมีแต่น้อยนะครับด้วยที่มันเป็นจอโค้งด้วยอะไรด้วย หน้าจอขนาดเป็น 6.4 นิ้วด้วยนะครับก็อาจจะเริ่มหายากแล้วล่ะ จุดเด่นข้อที่ 12 ครับเป็นรุ่นสุดท้ายครับที่ยังมีเซ็นเซอร์ heart rate sensor คุณรุ่นสุดท้ายเพราะว่าหลังจากตัวนี้แล้วเป็น Note 10 Plus เนี่ยเขาตัดออกไปแล้ว heart rate sensor ซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยไอตัว heart rate sensor อ่ะมันก็อยู่ใน smart watch smart band เยอะแยะไปหมดราคาแค่หลักร้อยก็คุณก็ได้แหละ heart rate sensor คุณก็สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจนู่นนั่นนี่ได้แหละนะแล้วก็บางคนก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายที่มีมาให้ ถ้าเกิดคุณอยากจะพกเข้าไปด้วยคุณไม่มีนาฬิกา คุณวิ่งคุณอะไรแล้วคุณอยากจะหยิบขึ้นมาแล้วเอานิ้วเนี่ยแตะที่ heart rate sensor คุณก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณหัวใจคุณเต้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็มีมาให้เป็นรุ่นสุดท้ายก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะเอาพูดถึงว่ามันก็มีอ่ะทีเนี้ยถ้าเป็นข้อเสียกันบ้างล่ะหรือเป็นข้อพิจารณาที่ยุคปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า อาจจะสู้มือถือในยุคปัจจุบันไม่ได้นะหนึ่งไม่สามารถที่จะอัปเดตข้ามเวอร์ชันได้แล้วครับก็คือจะตันอยู่แค่เวอร์ชัน12 นี่แหละซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่ทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะถึงแม้ว่าจะอัพเวอร์ชันไม่ได้แล้วแต่เขาก็ยังอัพระบบความปลอดภัยที่เป็นซอฟต์แวร์อัปเดต patch ให้อยู่2ปีคุณสามารถที่จะใช้ได้ต่ออีก2ปีสบายๆเวลานั้นไม่รองรับแอปแล้วถึงเวลานั้นก็ไม่ได้เสียดายแล้วเพราะว่าราคาเราซื้อตอนนี้มือ2ราคาเราซื้อมาถูกมากแล้วก็ใช้ไปถึงตอนนั้นก็คือก็ซื้อเครื่องใหม่ได้แล้วอ่ะพูดถึงผมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าจัดตอนนี้ก็ยังมีความคุ้มค่าอยู่จุดพิจารณาข้อที่2ก็คือหน้าจอครับสวยก็จริงครับแต่มันได้แค่60 เฮิร์ตซ์เท่านั้นซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะส่วนใหญ่เลยนะในราคานี้เลยราคานี้เนี่ยอย่างต่ำๆเลยนะก็90 เฮิร์ตซ์แหละเป็น AMOLED เหมือนกันอย่างของ Redmi เนี่ยโห Redmi เขาจะขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่าแล้วเนาะก็จะให้มา90 เฮิร์ตซ์120 เฮิร์ตซ์แหละตรงนี้ยังเป็น60 เฮิร์ตซ์อยู่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เสพติดหรือซีเรียสเรื่องของเฮิร์ตซ์จอมากนะก็ยอมได้อะ60 เฮิร์ตซ์ก็พอเพราะว่าเฉลี่ยกับความสามารถด้านอื่นหรือข้อดี11ข้อดีที่พูดมาเนี่ยโอ้โหมันคุ้มค่ามากๆนะก็มองว่าอาจจะละเว้นตรงนี้ได้แต่ถ้าใครเป็นคนที่ซีเรียสใช้90 เฮิร์ตซ์มาใช้120 เฮิร์ตซ์มาแล้วจะมาใช้ตัวเนี้ยก็อยากให้ทำใจไว้สักนิดนึงจุดพิจารณาข้อที่3ครับต้องบอกแบบนี้ว่าแบตเตอรี่เขาไม่ได้อึดเลยนะครับด้วยที่แบตเตอรี่เขามีอยู่แค่ 4,100 มิลลิแอมป์ในยุคสมัยนั้นที่เน้นเรื่องมือถือบางเบาแบบนี้จากที่ผมลองใช้ถ้าใช้งานทั่วๆไปปัดเฟซคุยงานแชทอะไรต่างๆนานาอยู่ได้ครบวันอันเนี้ยสบายๆแต่ถ้าคุณเริ่มมีการเล่นดู YouTube เล่นเกมบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยอาจจะต้องพก power bank อาจจะต้องพกตัวที่ชาร์จไปด้วยเพราะด้วยที่ยุคสมัยนั้นกับ CPU ที่อาจจะไม่ได้ประหยัดพลังงานมากนาโนเมตรไม่ได้ต่ำมากแล้วก็เรื่องของการจัดการพลังงานยังไม่ได้ดีมากเท่าทุกวันนี้แบตเตอรี่ก็ให้มาน้อยตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ว่าใช้งานทั่วไปอยู่ครบวันแน่นอนถ้าใช้งานหนักอยู่ได้ไม่ครบวันก็ต้องพก power bank พกสายชาร์จอะไรก็ว่ากันแต่สำหรับตัวผมถ้าในราคานี้ผมรับได้นะอ่ะจริงผมรับได้จุดพิจารณาข้อที่4นั่นก็คือย้ำนะครับว่านี่คือรุ่นที่ตกรุ่นมาแล้ว3ปีเพราะฉะนั้นครับไม่ต้องโหยหามือหนึ่งครับมันไม่มีอยู่แล้วครับนะไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าถ้ามันยังมีมือหนึ่งอยู่เนี่ยมือถือทุกวันนี้จะขายไม่ได้ทันทีเพราะสเปคไม่มีตัวไหนที่จะสู้ตัวนี้ได้เลยครับนะพูดตามตรงเพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมือถือในยุคปัจจุบันค่อนข้างที่จะราคาปรับขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็สเปคไม่ได้แบบไม่ได้ก้าวกระโดดขนาดนั้นด้วยที่ต้นทุนเรื่องของฮาร์ดแวร์เรื่องของชิปเรื่องของแร่ต่างๆนานามันแพงขึ้นมันเลยทำให้มือถือในยุคปัจจุบันเนี่ยความคุ้มค่ามันน้อยลงกว่ามือถือในยุคสมัยก่อนเทคโนโลยีขยับช้าลงคุณก็เห็นแล้วนี่อย่าง iPhone เห็นปะก็แค่เพิ่มนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อย iPhone 14 ซีรีส์ธรรมดาแทบไม่เปลี่ยนอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ขายแพงขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยเฮ้ยโอ้โหแล้วยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เราลองมาหาพวกมือถือรุ่นท็อปๆเก่าๆตกรุ่นดีไหมมันแลดูจะคุ้มค่ากว่านะแต่ขอย้ำเลยนะครับบางคนจะไม่รู้จริงๆก็จะมาถามว่าพี่มือหนึ่งซื้อที่ไหนซื้ออะไรยังไงมือหนึ่งมีขายไหมอะไรคือมันไม่มีครับผมรีวิวมือถือตกรุ่นนะอันต้องบอกก่อนมันไม่มีอยู่แล้วครับมือหนึ่งต้องระวังซื้อมือสองเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องของ จอ burn เรื่องของมีอาการตำหนิอาการเสียต่างๆนานาตรงนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องระวังนะครับซื้อมือ2เนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วดูดีๆทั้งนี้ทั้งนั้นเลยสรุปเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าข้อดีประมาณ 12-13 ข้อนะกับข้อพิจารณาประมาณแค่4ข้อคุณก็ลองชั่งใจดูนะว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนเมื่อเทียบกับมือถือในยุคปัจจุบันตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะว่าถ้าคุณอยากจะซื้อไปใช้ก็สามารถซื้อใช้ได้นะสำหรับเครื่องนี้ก็เดี๋ยวคงปล่อยแหละนะครับผมก็อย่าลืมรอติดตามหน้าเพจละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและตัว S10 Plus ในปี 2022 ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ